สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชัชยากัดงาม นักศึกษาวิทันตสาสมาธิออนไลน์ รุ่นที่สาม รหัสนักศึกษา ศูนย์หนึ่งสาม ห้องที่สอง นะคะ ก่อนเรียนครูสมาธิ จะเป็นคนที่ใจร้อน เป็นคนที่ไม่มีเหตุผล มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และก็ไม่คิดว่าตัวเองอะผิด คือทำอะไรอะก็คือว่าตัวเองอะถูกเสมอ ไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น คิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งและถูกต้องเสมอนะคะ และการทำงานก็จะมีการผิดพลาดบ่อย บ่อยครั้งในเรื่องของการทำงานนะคะ เพราะหลังจากที่เราได้เรียนครูสมาธิเนี่ย การเปลี่ยนแปลงอะทางด้านอารมณ์เนี่ยก็คือใจเย็นลง รับฟังผู้อื่นอย่างมีเหตุผลนะคะ แล้วก็มีความเมตตาให้โอกาสคนรอบข้าง คือฟังเหตุผลผู้อื่น แล้วก็รับฟังผู้อื่นที่ชี้แนะนะคะ ก็นำมาปรับปรุงตัวเอง แล้วก็ครอบครัวก็มีความสุขอย่างเห็นได้ชัด มีการเปลี่ยนแปลงคือใจเย็นลงนะคะ การพัฒนาในด้านของงาน ก็มีการวางงานเป็นระบบ เป็นขั้นเป็นตอนในการทำงาน การทำงานก็คือมีการผิดพลาดที่น้อยลง หรือบางครั้งเนี่ยไม่มีการผิดพลาดเลย เพราะว่าการเรียนวิทันตสาสมาธิเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีการที่พัฒนาทางด้านจิตใจ ทำให้เราเนี่ยมีจิตใจที่สงบ มีสมาธิ แล้วก็เกิดปัญญา และเป็นการสะสมพลังจิต พอเวลาเราอยู่กับอยู่ในครอบครัว คนรอบข้าง ก็ทำให้เขาเนี่ยมีความสุข และเราก็มีความสุขด้วย แล้วก็มีความเมตตาต่อเพื่อนร่วมงาน แล้วก็คนรอบข้างนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์วิภาดาลาโพ และอาจารย์ดอกเตอร์พรสิริมาที่แนะนำให้มาเรียน แล้วก็เรียนมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้ามีรุ่นตัวต่อไปก็คงได้เข้ามาเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมธงชัยสารกูล อายุ หกสิบแปด ปีนะครับ นักศึกษาออนไลน์วิทันตสาสมาธิ กลุ่มที่สอง รหัส ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ก็จะพูดถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากได้เรียนออนไลน์มาในในระยะเวลา สอง เดือนนะครับ ก็คือเดิมเนี่ย ผมก่อนนอนเนี่ยผมจะเอามือถือมาฟังนะครับ แล้วก็ฟังเรื่องดราม่าต่างๆนะครับ โดยเฉพาะข่าวการเมืองเนี่ยฟังไปฟังมาสติแตกนะครับ แล้วก็ทำให้เรานอนไม่หลับ บางคืนก็นอนไปฟังไปนะครับ เปิดมือถือฟังไปด้วย ไฟก็ไม่ได้ดับนะครับทำให้การนอนของเราเนี่ย ไม่มีคุณภาพเลย แต่หลังจาก ได้มาเรียนออนไลน์เนี่ยทำให้ตอนก่อนนอนเนี่ยผมก็จะมาฟังบรรยายจากท่านอาจารย์นะครับ แล้วก็ได้มาฝึกปฏิบัตินั่งสมาธินะครับ ก็ทำให้จิตใจเนี่ย ปลอดโปร่งสบายนะครับ แล้วก็นอนหลับสบายนะครับ ก็ทำให้ทิ้งมือถือไปเลยนะครับ ก่อนนอนทุกวันนี้นะครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นะครับ แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางวราพร จดจำ นักศึกษา สมาธิออนไลน์ วิทันตสาสมาธิ รุ่นที่สอง รหัส ศูนย์หนึ่งเก้า มีความประทับใจในการเรียนคือสะดวกในการเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงที่หลังจากได้เรียนก็คือทำให้จิตใจสงบขึ้น มีสมาธิขึ้น อย่างเช่นในการทำงานทำให้มีสมาธิในการทำงานมากยิ่งขึ้น และเรื่องอื่นๆที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวอารมณ์ศรีอ่อน อายุ หกสิบสอง ปีค่ะ เป็นนักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ รุ่นที่สามค่ะ รหัสนักศึกษา ศูนย์สองสอง ค่ะ อยู่กลุ่มที่สองค่ะ ดิฉันมีความรู้สึกประทับใจที่ได้มาเรียนในระบบออนไลน์ค่ะ คือ มีความสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางไปเรียนค่ะ อยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนได้ค่ะ สะดวกสบายมากค่ะ ก่อนเรียนนะคะ ดิฉันรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ร้อนนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยจะมีสมาธิในการทำงานหรือ ทำอะไร มากเท่าไหร่ค่ะ แต่พอได้มาเรียนในหลักสูตรวิตันตสาสมาธิออนไลน์แล้วนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีอารมณ์ที่เย็นลงค่ะ มีสมาธิในการทำงานเพิ่มมากขึ้น ค่ะ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้นะคะ ดิฉันขอขอบพระคุณอาจารย์วิภาดาลาโพนะคะ ที่ได้แนะนำให้ดิฉันได้มาเรียนในหลักสูตร วิทันตสาสมาธิออนไลน์รุ่นที่สามนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายบุญยืนกลัดงาม นักศึกษา วิทันตสาสมาธิออนไลน์ รุ่นที่สาม ห้องสอง เลขที่ศูนย์ห้าแปด การเรียนสมาธิออนไลน์ ข้อดีคือ เรียนที่ไหนก็ได้ ที่สำคัญไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ก่อนเรียนเป็นคนใจร้อน โมโหหงุดหงิดง่าย เวลาใครพูดไม่ถูกหู ทำให้เครียดนาน หลังจากเรียนวิทันตสาสมาธิ อาการดังกล่าวก็ลดน้อยลง ใจเย็นขึ้น ควบคุมอารมณ์ได้ มีจิตใจที่อ่อนโยนขึ้น มีสติ มีสมาธิในการดำเนินชีวิต มีความเมตตา มีเหตุผลมากขึ้น ผมคิดว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี มีประโยชน์มากจากการเรียนสมาธิออนไลน์ สวัสดีครับ